สวัสดีค่ะมาพบกันนะคะกับติ๋วผู้หญิงขายรถค่ะ วันนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าติ๋วก็มีส่งมอบรถอีกแล้วค่ะนะเป็นรถ Revo 2.4 นะคะตัว High Auto ค่ะนะคะแล้วตัวนี้นะคะเป็นตัว Euro 5แล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้กันนะคะว่ามารับรถวันนี้เป็นยังไงบ้างและได้แคมเปญอะไรบ้างค่ะไปกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนึ่งัค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
วันนี้มาเจอรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มากเลยครับวันนี้ ชอบครับสวยมากเลยครับถูกใจมากครับ
ชอบมาก นะคะเอ๊ะพี่หนึ่งคะแล้วทำไมถึงได้เลือกเป็นตัวรถรีโวของเราคะดูมานานหรือยัง
ครับ อ๋อตัวนี้คือ ซื้อเพิ่มนะครับพอดีมีคันหนึ่งอยู่แล้วฮะแต่ว่าเป็น Smart Cab นะครับเลยอยากลองใช้สี่ประตูดูครับก็เป็นลูกค้าของทางร้านอยู่แล้วนะครับแล้วก็ติดตามมาทางเพจของคุณติ๋วนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
เลยติดตามมานานมากเลยครับก็เลย
ติดตามมานานมากแล้ว
เห็นโปรโมชั่นนะครับก็ได้ดอกเบี้ย0%นะครับก็เลยโดนใจครับก็เลยลองติดต่อทางคุณติ๋วดูนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็เข้ามาเจอรถวันนี้แล้วก็มารับรถกลับบ้านครับผม
แล้วตัวนี้ 0% 72 งวดเนาะที่พี่หนึ่งได้
ใช่ครับผม 0% 72งวดเลยนะครับ
แล้วก็เป็นของแถมทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ได้ของแถมเยอะแยะเลยครับ
ได้ของแถมเยอะแยะเลยเห็นไหมคะคุณลูกค้าจ๋านี่เสียงจริงจากลูกค้าของติ๋วเลยนะคะเป็นลูกค้าทางช่องทางเพจนะคะแล้วก็ได้กดติดตามทาง
ครับผม ครับ ครับผม
YouTube ด้วยไหมคะพี่หนึ่ง
ใช่ครับผมกดติดตามทาง YouTube ได้ครับครับ
เย่ติ๋วต้องขอขอบพระคุณพี่หนึ่งนะคะ ที่ให้ติ๋วได้ให้บริการในครั้งนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะโอ้ยก่อนที่จะไปพี่หนึ่งฝากอะไรกับลูกค้าทางช่องไหมคะ ทางเพจไหมคะ
อ๋อได้ครับ
ฝากว่าเลือกรถอะไรอย่างนี้ยังไงก็ได
อ๋อ ครับผม้ สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้รถอยู่นะครับก็สามารถติดตามเข้ามาทางเพจกับทางคุณติ๋ว แล้วก็สามารถเลือกรับโปรโมชั่นดีๆที่ทางร้านทางบริษัทของคุณติ๋วจัดให้ได้เลยนะครับ
เย้ขอบคุณมากค่ะพี่หนึ่งขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยววันนี้นะต้องขออนุญาตส่งมอบรถให้กับพี่หนึ่งนะคะ เป็นลูกค้าจากช่องทาง เพจของติ๋วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดี
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายดีหน่อยสวัสดีครับ
ค่ะ